ยุคนี้นะครับเป็นยุคของความร่วมมือ collaboration กันนะครับอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่ลำบากนะฮะอยู่ไม่ได้ด้วยอยู่ยากด้วยนะฮะวันนี้วิทย์ไทยคำจีนคำเรามายืมสตูดิโอของฟุตบอล108นะครับเพื่อจะมาเล่าให้ฟังถึงวิวัฒนาการในเรื่องของกีฬาและการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของจีน ที่จะเชื่อมโยงไปถึงการจัดทริปสำคัญนะฮะในการที่ฟุตบอล108เนี่ยจะนำคณะแฟนบอลชาวไทยไปเชียร์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เราจะไปหักด่านมังกร วันนี้ผมอยู่กับพี่ปูเป้ครับฟุตบอล108ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับวิทย์ครับ
นี่เป็นหนึ่งใน พี่ love ของผมคนหนึ่งในวงการที่
ครับ
ก่อนหน้านี้อาจจะสัมผัสกับเรื่องจีนน้อยนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยส่งลูกชายไปฝึกกีฬาที่จีนแล้ว
อ่า <laughs> ครับ
สนุกเกอร์ปกติเนี่ยเป็นอังกฤษที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
อืม อืม
แต่กลายเป็นพี่ปูตัดสินใจส่งน้องลมหนาว108เนี่ยไปที่จีน
ยูชาน
ถามเรื่องนี้หน่อยคิดยังไงพี่ในฐานะคนเป็นพ่อ
อืม คืออันดับแรกก่อนเนี่ยผมมองเรื่องของ performance นักกีฬาจีนก่อนว่าผมสงสัยว่าทำไมนักกีฬาจีนไปสู่ระดับโลกได้เยอะมาก นะเพราะว่าจีนเนี่ยสามารถสร้างนักสนุกเกอร์ไปเป็น top ของโลกเนี่ยประมาณสักผมว่า30-40 คน
ครับ
นะฮะ ขณะที่ในยุโรปมันเกิดมาก่อนเยอะมากแต่ว่าทำไมนักกีฬามีไม่เยอะเหมือนจีน
ครับ
ผมก็ว่าจีนต้องมีอะไรดีอันนี้ข้อหนึ่งก่อนนะฮะ ข้อสองก็คือผมเคยไปอังกฤษมาพาลูกไปซ้อมที่อังกฤษเมื่อปีที่แล้วรู้ว่าค่าครองชีพมันสูงกว่ากันเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่มีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง coaching ก็ไม่มีนะฮะ
อืม
ไม่มีศูนย์ฝึกแบบที่จีนมี
ครับ
ผมก็ศึกษาทั้งสองอันแล้วก็มาเจอกับที่ยูชานInternational Billiard Academy เป็นโรงเรีย
เป็น academy นานาชาติเลย
นสอนสนุกเกอร์
ครับ
ผมบอกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ถึงเก่งเยอะถึงมีนักกีฬาจีนออกมาเยอะ
ถึงเก่ง โต๊ะสนุกเกอร์สตาร์ที่เขาใช้ทั่วโลกเนี่ยก็เป็นของเจ้าของยูชาน Academy
ผลิตที่นั่นด้วย
ผลิตที่นี่ด้วย ทั่วโลกใช้ผลิตที่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่จีนหมดผมก็เลยพยายามหาโรงเรียนนี้แล้วสุดท้ายก็ไปได้ข้อมูลแล้วก็พาลูกไป test เมื่อปีที่แล้วทีหนึ่ง
ครับ
แล้วจนกระทั่งรู้ว่าอ๋อเขามีระบบการฝึกแบบนี้
อืม
มีศูนย์ฝึกแบบนี้มีโค้ชจากอังกฤษมาฝึกให้แบบนี้ใช้เวลาในการ
ครับ
coaching กันเนี่ยต่อวันเยอะมาก
อืม
นักกีฬาจีนถึงเก่ง
อ๋อ
นั่นเป็นเหตุผลที่ว่า1ซ้อมเต็มตัวฝึกเต็มรูปแบบ
อืม
2ราคาที่เราพอรับได้เพราะว่าเด็กๆเราเนี่ยใช้เวลาหลายปีวิทย์
อืมอ๋อ
เพราะว่าการจะไปเป็นโปรได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะมาก
อืม
แล้ว3ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของ พหุวัฒนธรรมลูกจะได้2ภาษา
ครับ อืม
ไปอยู่อังกฤษก็ได้ภาษาอังกฤษซึ่งทุกวันนี้เขาก็พอได้อยู่แล้วแต่ไปอยู่จีนได้2ภาษาเพราะนั้นจึงตัดสินใจไปอยู่ที่ยูชานแล้วก็ลงทะเบียนเรียน
ครับ อืม
โรงเรียนสนุกเกอร์เลยไปเช่าคอนโดอยู่ที่นั่นเลยก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
อืม ราคา ราคาถ้าเทียบกับไปอังกฤษพี่คิดว่าพี่จ่ายเงินไปเป็นไง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งของอังกฤษ
ของอังกฤษนี่เดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณทุกอย่างนะประมาณเดือนละแสนกว่าบาท
อ๋อ
แต่ที่จีนเนี่ยประมาณหลักหมื่น 5-6 หมื่นอะไรประมาณนี้
อ๋อ
รวมๆนะครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วทีเนี้ยผมก็บอกลูกบอกว่าถ้าคุณจะเป็นโปรเนี่ยสมมุติว่าคุณอยู่ที่ จีนเนี่ยคุณได้เวลาถึง8ปีนะแต่ถ้าอยู่ที่อังกฤษคุณต้องเร่งเก่งภายใน4ปีนี้นะ
เพราะ
เพราะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
อ๋อ
สมมติว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ย สำหรับค่าใช้จ่ายที่มันสูงกว่ากันเท่าตัวเนี่ย
ครับ
คุณอยู่อังกฤษเนี่ยคุณจะต้อง ใช้เวลาสั้นมากเพื่อไปถึงจุดหมายแต่เนี้ยคุณมีเวลายาวขึ้นความกดดันน้อยลง
อืม อ่า
และสุดท้ายได้ยังไงเนี่ยถ้าคุณต้องไปเล่นในระดับอาชีพที่อังกฤษมันต้องไปอยู่แล้วแต่ช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงฟูมฟัก
อืม
ไปชุบตัวที่จีนได้ทุกอย่าง อันนี้คือมุมมองผม
โอ้ คือไทยคำจีนคำเราสร้างเพจขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะเชื่อมต่อนะครับเราใช้คำว่าไทยคำจีนคำไทยมาก่อนภาษาจีนเราไทยจงตุ้ยว่าไทยก็มาก่อน
ครับ แล้วสุดท้ายเมื่อกี้เขาคุยถึงเรื่องทำไมถึงผมเอาลูกไปอยู่ที่เมืองจีนเพราะผมมีผู้ประสานงานที่ยอดเยี่ยมอย่างวิทย์
อืม ก็ เอาอย่างนั้นเหรอ อ่ะ
จริงๆผมไม่มีข้อมูลอะไรเลย
อ่า
วิทย์คุยให้หน่อย
อืม
นะวิทย์ก็เอาความที่เคยเรียนที่จีนมาก็เจรจากับโรงเรียนให้เจรจาเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องอะไรให้แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจีนกับผมแล้วผมก็ไปเห็นกับตามาว่าเฮ้ยมันน่าอยู่มาก
อืม
เมืองปลอดภัยไม่มีอาชญากรรมกฎหมายรุนแรงคือปลอดภัยกว่ายุโรปอะปลอดภัยกว่าอังกฤษไม่มีจี้ปล้นแน่นอน
อืม อืม อืมผมถามพี่หน่อยมุมมองเนี้ยเรื่องที่พี่ปูเปิดมาเนี่ยผมก็เลยจะถามว่าปกติแล้วพี่ต้องบอกเลยแฟนเพจผมแล้วก็ประชาชนชาวไทยส่วนมากเลยนะถ้ามีเชื้อจีนอ่ะก็จะชอบจีนนะจะเป็นเรื่องปกติ
บ้านนี้ไม่มีเลย
เออผมสงสัยประเด็นเนี้ยพี่ไม่รู้สึกว่าจีนมันไกลตัวรู้สึกว่าจีนมันน่ากลัวมันในบางมุมที่มีข่าวออกมาอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆผมก็คิดเหมือนคนทั่วไปแหละนะฮะว่า จีนเนี่ย จะต้องเราเห็นจีนเทาอะไรในเมืองไทยไงนะฮะแล้วก็อีกอันอีกประสบการณ์หนึ่งสมัยก่อนผมไปทำข่าวผมไปจีนไปเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งอะไรเงี้ยผมทำข่าวฟุตบอลผมไปจีนหลายครั้งแต่ไปเมื่อ10
มีข่าวนะ
ปีที่แล้วซึ่งเรารับรู้เลยว่าห้องน้ำไม่สะอาดอ่ะห้องน้ำต้องนั่งยองๆอ่ะคนสูบบุหรี่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยนะบ้านเมืองมันไม่สะอาดซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดประเทศนะคนยังปั่นจักรยานกันอยู่เลย
ครับ
ถามว่าผมรู้สึก ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แม้กระทั่งมาบอกลูกว่าให้ไปอยู่เมืองจีนกันลูกบอกเมืองจีนเหรอไปอยู่อังกฤษนี่มันว้าว
ลูกมี feedback ไหมลูกเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะ
นึกออกว่ามีดิไปอยู่อังกฤษนี่มันว้าวใช่ป่ะ ผมก็ลองไปก่อนลองไปครั้งที่แล้วเมื่อปีที่แล้วโอ้โหจีนเปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนแบบเหลือเชื่อ โคตรเจ๋งกว่าอยู่ในระดับเดียวกับญี่ปุ่นเรื่องของความปลอดภัยความสะอาดนะ เรื่องของ ความทันสมัยตึกรามบ้านช่องเทคโนโลยี ไม่มี pollution อะรถทั้งหมดใช้รถไฟฟ้า 90% รถไฟฟ้าทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ซึ่งมันหาไม่ได้อากาศดีมาก ไม่มีควันไม่มีอะไรเงี้ย
อันนี้คือเปลี่ยนมุมมองความคิดเลย
โอ้โหคนละเรื่องเลยฟ้ากับเหวพกคิวยาวๆเนี่ยเขาจะไม่ให้ขึ้นรถไฟเลยเพราะว่าเขาดูว่ามันเป็นอาวุธ
ครับ คิวสนุกเกอร์นะ
เขาดูว่าเป็นอาวุธต้องมีจดหมาย
อ๋อเหรอ
คือความปลอดภัยมันสูงมากคุณเดินกลางคืนนี่นะไม่ต้องกลัวใครมาจี้มาอะไรเลย
เพราะว่ากล้องเยอะ
โอ้โหกล้องเยอะแล้วก็กฎหมายแรง
อืม
พกมีดพกอะไรผมนี่ถามมานะก็ผิดกฎหมายแล้วก็มีโทษถึงประหารถึงอะไรเลยนะ
อืม
อาชญากรรมเนี่ยจนผมรู้สึกว่า ปลอดภัยมากแล้วทำให้ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าแฟนภรรยาเนี่ยจะไปดูแลลูกคนเดียวเนี่ยอยู่ได้เลย
อืม
แล้วถูกอร่อย ไปร้านอาหารเนี่ย กินแบบเต็มโต๊ะเลยนะที่บ้านเรานี่ต้องมี 6-7 พัน
อืม
ที่นู่น 1,600
กลับกัน
อร่อย คือแบบมันเปลี่ยนมุมมองเลยผมก็กลับมาบอกลูกไปดูไปดูพอทุกคนไปดูปั๊บไปอยู่ปั๊บเฮ้ยมันว้าวดีว่ะคอนโดอย่างหรู
อืม
เดือนละ10,000 กว่าบาท3ห้องนอน
โอ้โหเนี่ยก็คือจีนนี่เป็นประเทศที่แปลกนะถ้าฟังเขาว่ากันก็จะอาจจะเข้าใจอีกแบบนึง
คนละเรื่อง
นะถ้าไปเห็นเองก็เป็นอีกแบบนึงก็นำมาสู่โปรเจกต์ที่ไทยคำจีนคำกับฟุตบอล108เนี่ยเราร่วมกัน
ครับ ครับ
ในการจะให้พี่ปูเป้เป็นผู้นำคณะนะครับพาแฟนบอลชาวไทยเนี่ยไปหักด่านมังกรในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่แข่งที่เมืองเสิ่นหยางเมืองเอกของมณฑลเหลียวหนิงที่หลายคนบอกว่าอาจจะไกลนะครับแต่ว่าเราจะเดินทางผ่านไปทางเซี่ยงไฮ้นะครับเพื่อเที่ยวเซี่ยงไฮ้ด้วยแล้วก็ไปเที่ยวเสิ่นหยางแล้วก็ไปดูบอลไทยโดยมีกูรูบอลไทยตัวจริงเนี่ยที่มีความสนิทสนมกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นอย่างมากเนี่ยแล้วก็เป็นกูรูที่ให้ความรู้ตลอดเส้นทาง
ครับ
นำไปพอโปรเจกต์นี้เราจุดประกายขึ้นมาปุ๊บบวกกับความรู้สึกดีกับจีนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหายห่วง
โอ้โหสบายเลยคือผมอะเรื่องฟุตบอลเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เคยพาทัวร์ไปฟุตบอลนะไปเตะบอลไปทำ
ครับ
นักฟุตบอลเยาวชนอะไรไปเล่นอะไรเงี้ยผมทำบ่อยๆแต่ว่าอันนึงที่เป็นจุดอ่อนของผมก็คือผมไม่รู้เรื่องทัวร์ เรื่องฟุตบอลเนี่ยผมพาไปได้หมดเลยผมเล่าให้ฟังได้หมดอะเพราะผมอยู่วงการฟุตบอลมา20 กว่าปี25 ปีนะครับประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับเรื่องเกมเรื่องเทคนิคเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเงี้ยนะครับผมว่าผมสามารถที่จะพาไปได้สบายแต่ผมปัญหาก็คือผมไม่รู้เลยว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปกินที่ไหนบ้างแล้วนอนดียังไงอันนั้นก็คือเรามันอยู่คนละ part กันไงเราอยู่ใน
อืม
part กีฬานะครับผมก็เลยพอได้คุยกับวิทย์ผมก็บอกเฮ้ยวิทย์ในเมื่อวิทย์ทำท่องเที่ยวจีนเนี่ยเดือนนึงหลายๆทริปเนี่ยนะวิทย์ลองไปดูตรงนี้ให้หน่อยสิว่าเซินหยางนี่มันอยู่ตรงไหนเพราะเขาบอกว่าไปยากมาก
ครับ
คือจีนเล่นเอาไปเล่นเอาไปเตะใกล้เกาหลีเหนือเลยคือกะว่าจะไม่ให้มีคนไทยไปดูเลยเฮ้ยเราจะต้องไปดูว่ะวิทย์เดี๋ยววิทย์ลองทำให้หน่อยดิว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเรามาทำมาชวนแฟนๆของเราไปดูกันอะไรเงี้ย
ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ได้ยินข่าวมาบอกว่าคนไทยก็กลัวนะครับแต่จริงๆในความคิดของวิทย์นะตอนที่เห็นว่าเป็นเมืองเสิ่นหยางเนี่ยก็คิดว่าสมเหตุสมผลเพราะว่าอยู่ในทางตอนเหนือที่อากาศเนี่ยกำลังเย็นสบายในช่วงนั้น
ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นเมืองเอกของมณฑลเหลียวหนิงที่เป็นมณฑลขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับปักกิ่ง
อืมอืม อืม
บินจากเซี่ยงไฮ้ไปก็สะดวกเราบินจากกรุงเทพต่อไปเซี่ยงไฮ้ไปเสิ่นหยางเนี่ยง่ายนะครับอาจจะไม่ได้ดราม่าแบบดูว่าเป็นการดักไม่ให้คนไทยไปอย่างที่คิดผมว่าเขาตั้งใจจะ service บริการคนจีนด้วยกันมากกว่า
อ่า
นะครับพอเราจัดโปรแกรมออกมาเนี่ยเราก็รีบไปล็อกก่อนเลยเพราะว่ารู้แล้วคนจีนก็อยากดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั๋วเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักนะครับเราจองโรงแรม5ดาวรอต้อนรับพี่ๆน้องๆไปเพื่อความสะดวกสบาย
อืม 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 ฮะ ครับ
ถามพี่ปูตั๋วฟุตบอลเป็นยังไงได้ไหมโอ้สบายมากวิทย์เดี๋ยวจัดให้
อ่า
แต่ต้องถามก่อนในฐานะที่เรามาร่วมกันครั้งนี้พอผมทำโปรแกรมออกมาแล้วที่ผมว่าดีเนี่ยให้พี่ปูเห็นปุ๊บรู้สึกยังไงบ้าง
อันดับแรกก่อนนะผมเข้าใจคนฟุตบอลนะเรามีใจแต่เราไม่ค่อยมีตังค์
อืม
พอวิทย์ทำราคามาให้ 39,900 ผมบอกเฮ้ยอย่างนี้แตะได้จับต้องได้นะแล้วมัน5วันนะครับ
ครับ อืม
ผมก็ไปดูซิว่าตั๋วเข้าชมมันพอจะเป็นไปได้ไหม
ครับ
นะเพราะว่าปัญหาของการทำทัวร์กีฬาเนี่ยมันคือบัตรเข้าชมนะต่อให้คุณจะทัวร์ดีแค่ไหนเนี่ยไปแล้วเข้าสนามไม่ได้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลย
อืม
ผมก็ประสานกับทางเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยคุณพาทิตย์สุวพงศ์คุณพาทิตย์ก็บอกว่ามันมี 2-3 แนวทางหนึ่งก็คือเขาจะมีโควต้าให้ทีมเยือน
ครับ อืม
5% 10% สมมติว่า 10% เนี่ยก็เป็น 6,000 ที่นั่งเพราะสนามบรรจุ
ครับ
60,000 ก็ 6,000 ที่นั่งหรือ 5% ก็คือ 3,000 ที่นั่งอันนี้คือบังคับเลยฟีฟ่าก็บังคับเลยนะว่า
อืม ครับ ต้องให้
ต้องให้ทีมเยือน
อืม
คุณจะบอกว่าคุณจะดูคนเดียวดูชาติเดียวไม่ได้
อืม
มันได้เปรียบเสียเปรียบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเยือนต้องมี
ครับ
3,000 ที่นั่ง
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย 3,000 เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปขอซื้อ
อืม
ส่วนหนึ่งตามจำนวนที่ คณะของเราจะไป
ครับ
ซึ่งมันก็คงจะไม่เกิน 3,000 คนหรอกถ้าว่าทำ 3,000 เนี่ยทำไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องใช้เครื่องบินประมาณ100 กว่าลำ <laughs> คืออันนี้ทำไม่ได้ก็ของเราน่าจะมีสักหลักหลายสิบหรือจนถึงหลักร้อยมันก็ไม่มีปัญหาตรงนี้เราก็
อืม ครับ
ไดเรกตรงกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้เขาประสานกับสมาคมฟุตบอลจีนให้ตรงตั๋วเข้าชมเนี่ยเราสามารถจัดการได้ฮะ
ครับ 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 อืม เรื่องนอนเรื่องกินเรื่องเที่ยวเพราะว่าไปครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเกิดเราเนี่ยฟอร์มดีสามารถล้มจีนได้หรือเสมอจีนได้แล้วมีลุ้นไปฟุตบอลโลกต่อเราจะเป็นคนในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยกัน
ใช่
ต้องถามพี่ก่อนเพราะว่าผมว่าผมพอใจกับโปรแกรมไงโปรแกรมที่ออกมานะมีไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้เที่ยวเซินหยางมีไปหาดไหว้ทานเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่เขาลือกันมีไปดูเมืองใหม่เซี่ยงไฮ้มีไปลู่เจียจุ่ยเขตเศรษฐกิจสำหรับคอจีนที่เป็นแฟนๆไทยคำจีนคำเนี่ยพอจะทราบอยู่แล้วว่าเซี่ยงไฮ้มีอะไรบ้างแต่เชื่อว่าคนไทย70ล้านคนเนี่ยไปจีนก็ยังแค่ส่วนเดียว
อ่าฮะ ครับ ครับ อืม
พอพี่ปูเห็นโปรแกรมเรื่องเที่ยวเรื่องบอลผมไม่ห่วงนะ
อืม
เรื่องเที่ยวเป็นยังไงโอเคไหมพี่
โอ้โหผมว้าวอ่ะเพราะว่าจีนเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลผมไปเองเนี่ยผมไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเพราะว่ามันโฟกัสไม่ถูก
อืม
มันเยอะประเทศมันใหญ่มาก
อืม
แล้ว การเดินทางภาษา
ครับ
หรืออะไรต่างๆนานาเงี้ยไปเองอะไปไม่ได้หรอกไม่มีปัญญาบอกตรงเลย
อืม
แล้วถึงแม้ว่าจะไปเมืองเดียวเนี่ยแล้วคุณต้องออกไปเที่ยวนอกเมืองไปเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะไปยังไงวิทย์ พอวิทย์ออกมาให้อย่างนี้ปั๊บว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัฒนธรรมนี้นั่นนั่นนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะผมบอกโอ้โหมันเจ๋งอ่ะคือ จีนเนี่ยแม้ว่าทุกอย่างจะดีหมดเนี่ยแต่คุณไม่สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเองมันไม่ง่ายเรื่องภาษาเขาก็ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันถูกไหมฮะสองคือเพราะประเทศเขากว้างใหญ่มาก
ครับ อืม
การเดินทางในแม้ว่าคุณจะไปเมือง อย่างผมไปเมืองยูชานเนี่ยที่ท่องเที่ยวในยูชานมีเพียบไปนะแต่ออกไปอีก100 โล200 โลหรืออะไรเงี้ยมันไปยากพอวิทย์เอามาให้อย่างนี้ปั๊บเนี่ย จบเลย
อืม
คือที่กินโรงแรมเนี่ย
ครับ
ดีแน่
5ดาว
5 ดาวนะฮะจีนนี่เป็นเรื่องที่แปลกว่าคนเยอะประชากร 1,400 ล้านคน แต่โรงแรมหรู ดูดี
อืม
เยอะมาก
อืม
พอเขาเปิดประเทศเขาสามารถสร้างทุกอย่างได้เร็วไงวิทย์ใช่ป่ะที่เที่ยว
ครับ
ที่กิน
อืม
อาหารเนี่ยก็เป็นปัญหาของพวกผมเหมือนกัน
อืม
เวลาไปเที่ยวกันเองเนี่ย ต้องสั่งอาหารง่ายๆหรือว่าชี้เมนูไม่ชี้เมนูมันก็เป็น
ไม่กล้าเสี่ยง
มันก็เป็นภาษาจีน
อ่า
เดินไปหน้าตู้อันนั้นหมายถึงว่าถ้าเราไปร้านเล็กๆแต่ไปภัตตาคารเนี่ย
ครับ
หรืออยากกินอะไรที่มันเป็น ของท้องถิ่น signature
ครับ
ไม่รู้จะสั่งยังไงวิทย์
อืม
แต่พอวิทย์จัดการให้แบบนี้เราบอกโอ้โหสบายเลย
อืม
ให้อย่างเงี้ยนะ ลำพังเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ไปทัวร์ทุกคนเนี่ย สมมุติว่าไปเองแล้วก็บอกว่าโหรู้งี้มันจะมีคำว่ารู้งี้รู้อะไรไม่เท่ารู้อย่างงี้
อ่า
นะรู้งี้มากับทัวร์ดีกว่า
เออคำนี้เคยได้ยิน
ถูกป่ะเพราะว่ามันลำบาก
อ่า ครับ
มันสะดวกจริงแต่ว่าถ้าไปทำเองทุกอย่างเนี่ยมันลำบาก
ลำบากไม่ว่าสุดท้ายบานปลายเพราะว่าการคุมงบประมาณการเดินทางการอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันจะมีเบี้ยหัวแตกขึ้นมาเยอะ
ใช่ ถูกอย่างคุณสั่งของอย่างหนึ่งเนี่ยคุณพร้อมจะจ่ายเงิน500
นะ
บาทนะแต่ว่าในความคาดหวังของคุณเนี่ย
อืม ครับ
คุณคาดหวังว่าจะได้แบบนี้แต่พอมันไม่ใช่เนี่ยคุณก็จำใจแล้วคุณก็จะบอกว่าโหรู้งี้ไปกับวิทย์ดีกว่ารู้งี้มากับทัวร์ดีกว่าเพราะมันได้ของที่เราต้องการตามราคานี้แน่นอนตามความคาดหวังอย่างนี้แน่นอนอย่างเงี้ย
อืม ก็อย่างที่พี่ปูเข้าใจนะครับเรามีการจัดทริปเนี่ยกินหรูอยู่สบายไปเที่ยวจีนกันเป็นประจำทุกเดือนนะฮะใน routing ทางตอนใต้ไม่ว่าจะเป็นแต้จิ๋วซัวเถาหรือว่าไหหลำหรือว่าเซี่ยงไฮ้เราก็จัดไปเคยจัดไปนอนโรงแรมประมาณเกรด4ดาวนะ
อืม ครับ อืม
ก็แพงกว่านี้เป็นหมื่นนะครับก็ครั้งนี้ด้วยความที่เราไปนอนที่เซี่ยงไฮ้1คืนแล้วก็มีไปนอนที่เซินหยาง
อืม
ซึ่งราคาโรงแรม5ดาวเนี่ยก็ล็อกล่วงหน้านะครับอย่างที่บอกทำให้เราสามารถทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีและค่อนข้างเชื่อมั่นว่าถ้าไปเองเนี่ย
ครับ
ก็แพงกว่านี้แน่แล้วยังไปเองเนี่ยสมมติว่าตั้งใจจะไปเที่ยวเซินหยางหรือว่าเซี่ยงไฮ้เนี่ยโดยไม่มีฟุตบอลมาเกี่ยวข้องเนี่ยแพงกว่านี้แน่
ครับ
อันนี้มีฟุตบอลมาด้วยนะครับก็ต้องแบบชื่นชมใน connection ของพี่ปูที่สามารถทำให้เราเนี่ยร่วมกันได้ทำราคาออกมาได้ประมาณนี้นะครับ
สมมติว่าไปเองเนี่ยแล้วคุณไปหาบัตรดูบอลไม่ได้เนี่ยไปซื้อตั๋วผีเนี่ยอันนี้ยุ่งนะ
หนักอีก
ยุ่งเลยนะแต่อันนี้เนี่ยเป็นตั๋ว official แน่นอนจากสมาคมฟุตบอลถึงสมาคมฟุตบอล
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดบอลชนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกว่าระดับเพื่อนฝูงนะเจชนาทิพย์หรือทางนายกสมาคมมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำคือเรามีโอกาสได้เจอกันเพราะว่าคนไทยไปต่างแดนเนี่ยก็รักกันแล้วก็คนก็ไม่ได้เยอะมากเดี๋ยวดูสถานการณ์ว่าบอลเป็นยังไง
อ่า ครับ ใช่ใช่ ครับ อืม ใช่ อืม
ต้องถามก่อนว่าโอกาสของทีมชาติไทย เพราะว่าจีนเนี่ยผมบอกนะในมุมคนจีนนะ บอลจีนเตะในบ้านนี่ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับเขากดดันนะครับฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องคำสาปของจีน
อืม อืม
กีฬาอื่นเขาดีหมดเลยนะเหรียญทองโอลิมปิกฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่โดนคนจีนด้วยกันเนี่ยเยอะหยันมาโดยตลอดเขาเจอทีมชาติไทยที่ก็ฟอร์มดีอ่ะเขาก็กดดันเหมือนกันแบบนี้สำคัญยังไงพี่
ครับ เมื่อวันที่1ตุลาซึ่งเป็นวันชาติของจีนนะครับในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่11จีนเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ปักกิ่งเกมเอเชียนเกมตอนนั้นนะ
อืม
คนจีนเนี่ยไปดูที่สนามกรรมกรเนี่ยเลเบลสเตเดียมนะฮะ
อืม
100,000 คนความจุ100,000 คนหวังว่าจะถล่มไทยเต็มที่เลย
อืม
รอบ8ทีมสุดท้ายประเสริฐช้างมูลยิง
ครับ
คนจีนร้องไห้ทั้งประเทศเขาบอกว่า แม่น้ำฮวงโหเนี่ยแทบจะเต็มไปด้วยน้ำตาของคนจีนนั่นคือประวัติศาสตร์นะ
อืม
ทีนี้ คนไทยก็มีความเชื่อตลอดว่าเจอใครก็ เจอเกาหลีเจอญี่ปุ่นเนี่ยเราเป็นรองเจอจีนเนี่ยไม่ว่าจะประสบความสำเร็จขนาดไหนเนี่ยเราไม่เคยเป็นรอง
เออเรามีข่าวไปถล่มเขาด้วยนะบางทีอ่ะอืม
เราสู้ได้ ใช่เคยไปยิง 5-2 ชุดเจชนาทิพย์ตอนอะไรเงี้ยนะ
อืม
ทั้งที่จีนพยายามทุ่มเงินมหาศาลเอาโค้ชระดับโลกเอานักเตะระดับโลกมา
ครับ
อยู่ในลีกจีนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยฟุตบอลไทยเราก็ยังเล่นกับจีนได้อย่างมีความหวังทุกครั้งคราวนี้ก็เหมือนกันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนี้ในสายนี้มีเกาหลี
อืม ครับ
มีจีนมีไทยมีสิงคโปร์
อืม
สิงคโปร์น่าจะตกรอบละได้ไม่ทันละ มันเหลือแค่จีนกับไทย2ทีมที่ยังได้ลุ้นอยู่
ครับ
นัดแรกเนี่ยเราแพ้เขาในบ้านเรานะครับ ขณะเดียวกันจีนก็ไปโดนเกาหลีถล่ม
ครับ
ไทยเราไปเสมอเกาหลีที่บ้านเกาหลีแม้เราจะมาแพ้เกาหลีในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมเนี่ย
ครับ
ไทยกับจีนเนี่ยมันเป็นการตัดเชือกหาทีมอันดับ2เข้ารอบ
อืม
นะฮะตอนนี้แต้มไทยเป็นรองจีนอยู่แต่ถ้าสมมติว่าเราไปเสมอเขาที่บ้านหรือไปชนะเขาที่บ้านของจีนในวันที่6มิถุนายนนี้นะ
ครับ ครับ
กลับมาเล่นเราเจออ่อนกว่าเราเจอสิงคโปร์
อืม
นัดสุดท้ายของฟุตบอลโลกเขาไปเจอเกาหลี
เขา โอ้โดนดิ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แต้มที่เขานำอยู่เนี่ยมันไม่มีผล
อา อ๋อ
เพราะว่าคู่ต่อสู้ในเกมสุดท้ายของเขาคือเจอเกาหลีเกมสุดท้ายของเราคือเจอสิงคโปร์
โอ้โฮเพราะฉะนั้นไอ้แมตช์ที่ไทยไปเยือนจีนแมตช์เนี้ย6มิถุนายนเนี่ยมีความหมายมาก
มีผลที่สุดอันนี้มีผลที่สุดไฮไลท์มันอยู่เกมนี้ นึกออกไหมสมมุติว่า นัดสุดท้ายของเราเนี่ยยังไงเราบวก3แต้มไว้รอละ
อืม
ของเขาเนี่ยเขาโอกาสบวก0แต้มเยอะเพราะขนาดเล่นในบ้านเขายังแพ้เกาหลีเลยแพ้ซอนเทิงมินเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเขาไม่ได้แต้มมีเยอะเขาต้องคาดหวังว่าจะต้องได้แต้มจากไทย
อืม
ต้องชนะไทย
อืม
ขณะที่ของไทยเราเนี่ย ไม่ชนะไม่เป็นไรขอเสมอ เพิ่มมา1แต้มแล้วเดี๋ยวมายิงสิงคโปร์เอา มันเดิมพันกันแบบนี้
เสียงเชียร์ของแฟนบอลไทยในสนามมีผลกับนักเตะไทยแค่ไหน
โอ้แน่นอน1คนก็มีผลเพราะว่ามันอยู่ท่ามกลางคน 60,000 คนของเขาอ่ะนักฟุตบอลไทยผมเคยถามหลายๆคนนะเขาเงี่ยหูฟังเสียงคนไทย วิ่งไปดีใจอ่ะแม้จะมีหัวหน้ากองเชียร์ของไทยอยู่คนเดียวเนี่ยเขาก็วิ่งไปดีใจตรงจุดนั้นเพราะเขาถือว่า นี่คือเขาเป็นตัวแทนของคนไทยจะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่เนี่ย คือสิ่งที่พวกเขาอยากเห็น
อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปอยู่ที่ขอบสนามเพื่อเชียร์ทีมไทยด้วยกันเพื่อเชียร์ให้เรามีความฝันร่วมกันในการไปฟุตบอลโลกทะลุไปสู่รอบคัดเลือกลึกที่สุดและเผื่อมันจะเป็นไปได้เป็นจริงสักวันหนึ่งนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นนัดที่มีความหมายแล้วก็อยากจะให้ไปกันเยอะๆนะครับถ้ามีโอกาสเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยการข้ามน้ำข้ามทะเลในครั้งนี้จะเป็นการข้ามน้ำข้ามทะเลที่สะดวกที่สุดเท่าที่โลกฟุตบอลไทยเคยมีมา
ครับ ใช่เพราะมัน plug in กันหมดเลยทั้งในสายของคนฟุตบอลอย่างผมนะครับแล้วก็ในสายของท่องเที่ยวมันก็เลยเป็นท่องเที่ยวและกีฬาที่สมบูรณ์แบบมากผมเชื่อว่าสมบูรณ์แบบมากคราวนี้
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาหมายเลขเดิมของเราครับ Line ID ก็ไทย Chinese Tour หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ 9424494 นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0829424494 ทีมงานของไทยคำจีนคำเนี่ยก็พร้อมจะให้ข้อมูลนะครับถ้าเกิดอยากจะไม่อยากจะต้องจ่ายค่าห้องเดี่ยวเพิ่มก็ไปกันเป็นคู่นะครับชวนเพื่อนมาแต่ว่าอย่าช้านะครับเพราะตอนนี้ทางโรงแรมที่จีนทางสายการบินเองก็บอกว่าถ้าไทยไม่ไปนะขอคืน
อืม
ขอตั๋วคืนอย่าลืมนะครับเสิ่นหยางเป็นแค่จุดเล็กๆในประเทศจีนนะครับแฟนฟุตบอลจีนจากทั่วประเทศเนี่ยต้องการเดินทางเข้าสู่เสิ่นหยางเพื่อไปรับกองเชียร์ไทยอ่ะให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเราไม่ยอมนะครับ
ครับ ใช่ ฮะ ครับ
100 คนก็ดี
ครับ
200 คนก็ดีหรือได้เต็มโควต้า 3,000 คน 6,000 คนไม่รู้
อืม ครับ
ไปกันให้มากที่สุดอย่าให้เสียงเขากลบเสียงกองเชียร์ไทยเพราะว่ามันมีความหมายต่อ
ครับ
นักบอลไทยอย่างที่ทางพี่ปูเป้ได้บอกทิ้งท้ายพี่ ยุคนี้ พี่ก็ผ่านสมรภูมิการทำงานมาเยอะ
ครับ
การร่วมมือกันแบบที่เราทำกันอยู่นี้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยกันไม่ได้มาแข่งขันกันแล้วก็เจ็บตัวกันทั้งสองฝ่ายหรือเจ็บตัวกันทุกฝ่ายภาษาจีนเขามีคำศัพท์ก้งหญิง
อ่า ก้งหญิง
ชนะด้วยกัน
อ่าก้งหญิง
ทุกคนแฟนบอลก็ชนะที่ไปดูกับเราก็ได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ
อืม ครับ ครับ
ฟุตบอล108ก็ได้ฐานแฟนบอลที่ไปด้วยกัน
อืม
ไทยคำจีนคำก็ได้ branding ว่าเป็นผู้นำการนำเที่ยวประเทศจีนชั้นนำ
ครับ ครับ
เหมือนกัน พี่ปูมองยังไงกับเทรนด์ในเรื่องของความร่วมมือกันแบบนี้
มันเป็นการเติมฝันนะครับอย่างฟุตบอล108เนี่ยเราก็บอกเลยว่าเรามีจุดแข็งที่กีฬามีจุดแข็งที่การทำอีเวนต์เกี่ยวกับกีฬาแล้วก็การทำช่องกีฬาแต่เราก็มีจุดอ่อนในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าการเปิดโลกไปสู่ข้างนอกอันนี้ก็ยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเจอกับจุดแข็งของไทยคำจีนคำแล้วมันมา plug in กันแบบนี้ผมว่ามันเป็นความฝันของผมแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นความฝันของแฟนฟุตบอลด้วยพอเรามาจับตรงโจทย์นี้ปั๊บเนี่ยแฟนบอลเขาอยากจะดูบอลแต่ว่าเขาก็อยากเที่ยวด้วยแต่มันไม่มีคนพาไปทั้งดูบอลกินเที่ยว พอมารวมกันก็เลยเป็นทริปนี้ซึ่ง การที่ก้งหญิงหญิงเนี่ยผมพูดชัดแต่ว่าก้งหรือกงเนี่ยมันผมอาจจะไม่ค่อยชำนาญภาษาจีน
อืม
คือชนะด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีโปรเจกต์อีกมากมายที่จะต้องทำร่วมกันเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มหาอำนาจอยู่แล้ว
อืม ครับ
1,400 ล้านคนขณะที่กีฬาของไทยเราเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเดินไปสู่โลกที่มันโตขึ้นกว่าบ้านเราไม่ว่าจะเป็นกีฬาอาชีพทีมชาติไทยอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือกันคราวนี้ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็อยากให้แฟนๆไปกันเยอะๆอย่างน้อยๆเนี่ย แฟนของผม ไปรู้จักวิทย์ ไปรู้จักไทยคำจีนคำไปรู้จักโลกของจีนแฟนของวิทย์มารู้จักในมุมกีฬาว่าทำไมฟุตบอลมันถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทำไมมันถึง ชาติไทยประชากร70ล้านคนจะไปสู้จีน 1,400 ล้านคนเราสู้แบบไหนมันได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ
ก็อย่างที่พี่ปูว่าไปนะครับก้งหญิงเราทุกคนชนะด้วยกันยกเว้นฟุตบอลนะครับเราไม่อยากให้จีนชนะในแมตช์นี้ครับ
เราต้องชนะ
ไปด้วยกันครับ
ครับ